ครับผมก็สวัสดีแฟนๆวันพีชทุกท่านเลยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับอ่านมังงะวันพีชในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ มังงะวันพีชตอนที่ 1042 ผู้ชนะไม่จำเป็นต้องมีข้ออ้าง ก่อนที่เรานะครับจะไปเข้าเนื้อเรื่องหลักกัน ก็จะมีเนื้อหาของหน้าปกเรื่องสั้นตอนใหม่นะครับ ให้เราได้ติดตามกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้เจอมาดับเบิลซิกกับบันทึกการเดินเรือไร้ความรู้สึกตอนที่ 6 นำตัวนิจิกับยงจิไปเกาะโฮนเค้กจากภาพหน้าปกนะครับ เราจะเห็นว่าโอเว่นกำลังแบกหนังสือวินสโมกขึ้นไปบนบ่านะครับเขากำลังจะออกจากเกาะโอโก้นะครับเพื่อไปเกาะโฮนเค้กผ่านกระจกของบูเล่นะครับซึ่งแน่นอนว่ามีบูเล่อยู่ใกล้ๆกับกระจกด้วยนะครับระหว่างที่กำลังเดินออกไปนะครับ เราเห็นว่าโอเว่นนะครับเขาได้มองมาที่พุดดิ้งแบบงงๆนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะเริ่มอ่านฉากแรกก็จะมีการบรรยายเรื่องก่อนเช่นเคยเลยนะครับ แทงทะลุอกเปิดตอนที่มานะครับณสถานที่ภายในปราสาทชั้นใต้ดินชั้นที่1นะครับจากภาพนะครับเราจะเห็นว่าเดรกในร่างไฮบริดนะครับได้ใช้ดาบแทงหลังพี่หมวก CP0 นะครับทำให้พี่หมวกนะครับกลากเลือดออกปากมาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับพี่หมวกนะครับหลังจากโดนแทงเข้าไป บอกเหตุผลแกมาซะเดรกเมื่อเดรกนะครับเขาได้ยินอย่างนี้นี่คือความยุติธรรมของฉัน ฉันล่ะอิจฉาแกจริงๆ เมื่อพูดประโยคนี้จบนะครับ พี่หมวกเขาก็ได้ขยับตัวด้วยความเร็วสูงนะครับ เพื่อให้หลุดออกจากดาบของเดรกนะครับ และได้ใช้ท่าโจมตีดัชนีพิฆาตใส่คอของเดรกแบบเต็มๆเลยนะครับ เดรกที่โดนท่าการโจมตีนี้เข้าไป แน่นอนว่ามันทำให้เขาล้มหายท้องลงทันทีเลยนะครับจากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังณสถานที่นครหลวงบุปผากันบ้างนะครับ ที่ในตอนนี้ชาวเมืองกำลังเตรียมเรือลอยฟ้ากันอยู่นะครับว้าฮ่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 าเขียนคำอธิษฐานเสร็จหรือยัง จุดไฟให้เรือลอยฟ้ากันเลย และภาพต่อมานะครับ เราจะเห็นว่าโตโกะเองก็เตรียมเรือลอยฟ้าของเธอเสร็จแล้วนะครับในตอนนี้ เย่บินไปเลย ส่งคำอธิษฐานสู่ฟากฟ้าได้ จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังณสถานที่ด่านฟ้าโอเนียชิมะนะครับ จากภาพนะครับเราจะเห็นว่าลูฟี่ได้ต่อยไคโดด้วยหมัดที่มีความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนทางด้านของไคโดนะครับ เราจะเห็นว่าเขาได้ใช้กระบองหนามนะครับ สกัดเอาไว้ได้1หมัด แต่ก็โดนอีก3หมัดต่อยต่อทันทีเลยนะครับลูฟี่นะครับในขณะที่กำลังโจมตี เราจะเห็นว่าเขานะครับหอบใหญ่เลยนะครับในตอนนี้ไคโดที่กำลังโดนโจมตีอยู่นะครับเขาก็ได้แต่คิดอยู่ภายในใจ วิธีการโจมตีหักเลี้ยวได้ เจ็บโว้ยเป็นไปไม่ได้นะอย่างที่ไหนจะทำงี้ได้ หยุดสักทีเซ มันเจ็บนะเว้ยบอกให้หยุดในขณะที่กำลังโดนลูฟี่โจมตีอยู่นะครับหยุดเถอะนะตาเองและในเรื่องนะครับได้มีการบรรยายโหมดของไคโดณตอนนี้นะครับร่างเมาเงาใจลูฟี่นะครับที่เห็นอย่างนี้เขารู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเลยนะครับนี่ยังจะเมาอีกเหรอ คิดแล้วว่ามีแค่แกคนเดียวที่มองอนาคตได้ทันใดนั้นนะครับไคโดเขาได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับและสามารถหลบหมัดของลูฟี่ได้ทั้งหมดเลยนะครับไหนขอลอกหน่อยสิทำงี้ใช่ไหมจากภาพนะครับเราจะเห็นว่าไคโดเขาได้แปลงร่างเป็นร่างมังกรนะครับและเคลื่อนไหวแบบเดียวกับการโจมตีของลูฟี่เกียร์4นะครับเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและอิสระณตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องได้มีการบรรยายโหมดของไคโดร่างเมาขี้ขโมยต่อมานะครับไคโดเขาได้กัดลูฟี่อย่างรุนแรงเลยนะครับแน่นอนว่าลูฟี่ที่โดนแบบนี้เข้าไปเขาได้กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเลยนะครับไคโดที่กำลังคาบลูฟี่อยู่ในตอนนี้นะครับเขาได้บินขึ้นไปนอกโอเนชิมะลูฟี่ที่กำลังแย่นะครับโดนเขมือบเข้าให้แล้วปล่อยนะไอ้บ้านี่หลังจากบินขึ้นไปสูงระดับหนึ่งนะครับไคโดเขาได้มองลงมาที่โอเนชิมะพร้อมกับเปิดปากปล่อยลูฟี่ออกมานะครับและยิงโบโลเบลดอัดใส่ลูฟี่ในระยะประชิดนะครับการโจมตีของไคโดนะครับทะลุเกาะปราสาทโอเนชิมะเราจะเห็นว่าโบโลเบลดนะครับได้ยิงทะลุผ่านห้องแสดงดนตรีและทะลุผ่านจุดที่ยามาโตะกับโมโมโนสุเกะนะครับที่กำลังคุยกันอยู่ที่ก้นเกาะนะครับลูฟี่ที่โดนท่าการโจมตีโบโลเบดของไคโดอัดผ่านลงมาที่โอเนชิมะแต่พอตัวลำแสงทะลวงผ่านเกาะหมดแล้วนะครับลูฟี่เขาก็หลุดออกมาได้นะครับเขาแปลงกลับเป็นร่างบาวแมนและบินกลับไปหาไคโดทันทีเลยนะครับโถเว้ยไคโดนะครับที่เห็นอย่างนี้โวโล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 กลับมาแล้วหรือยังเหลืออีกกี่นาทีกันเนี่ยนี่คือเกียร์4ครั้งสุดท้ายแล้วนะเวลายิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วยเมื่อสิ้นประโยคนี้ของลูฟี่นะครับไคโดเขาคิดจะกัดลูฟี่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่คราวนี้ลูฟี่เขาสามารถหลบได้นะครับและบินขึ้นไปบนหัวของไคโดทันทีเลยนะครับยังไงก็แพ้ไม่ได้เด็ดขาดไคโดนะครับที่ได้ยินอย่างนี้งั้นเหรอถ้าจะสาหัสกว่าที่คิดอีกนะตราบใดที่ยังมีแกอยู่คนในวันโนคุนี้ก็จะไม่มีแม้แต่น้ำใสๆให้ดื่มเลยด้วยซ้ำเมื่อพูดประโยคนี้จบนะครับลูฟี่เขาเตรียมท่าการโจมตีหมัดอย่างยืดไคโดนะครับที่เห็นอย่างนี้โวโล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 แกจะเลือกช่วยใครมันก็เรื่องของแก แต่พวกชาววันโนคุนี้มันชินชากับความพ่ายแพ้มานานแล้วประเทศนี้มองไปก็เจอแต่ผู้อ่อนแอที่รักสงบกับผู้ตายที่พลีชีพอย่างมีเกียรติจะแบบไหนก็คือผู้แพ้ที่สรรหาข้ออ้างมาห้อยท้ายให้ตัวเองดูดีกันทั้งนั้นหุบปากไปเลยพวกซามูไรเขาแข็งแกร่งจะตาย แกร่งจริงเหรอหรือแค่ทำเป็นแกร่งกันแน่ผู้ชนะไม่จำเป็นต้องมีข้ออ้างให้มากความหรอกแล้วแกล่ะเป็นอย่างไหนในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นะครับไคโดเขาเตรียมยิงโบโลเบลดใส่ลูฟี่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่คราวนี้ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าลูฟี่เขาชิงโจมตีไคโดได้เสียก่อนนะครับด้วยท่าโอเวอร์คองกันหมัดปืนราชาวานอนผู้พิชิตนะครับจากภาพนะครับเราจะเห็นว่าลูฟี่ได้ต่อยเข้าไปที่กรามของไคโดนะครับด้วยหมัดอันรุนแรงโบโลเบของไคโดนะครับที่เตรียมยิงออกมาแต่เกิดระเบิดอยู่ในปากของเขาทำให้ร่างของเขานะครับร่วงลงพื้นทันทีทางด้านของลูฟี่นะครับเตรียมวิ่งใส่ไคโดเพื่อโจมตีซ้ำนะครับยังไม่พอต้องอัดมันจนหมอบให้ได้ในระหว่างที่เกียร์4ยังใช้ได้อยู่ระหว่างที่ลูฟี่กำลังเตรียมโจมตีรอบต่อไปจู่ๆไคโดในร่างไฮบริดก็ลุกขึ้นมานะครับพร้อมกับโจมตีสวนกลับลูฟี่ด้วยความเร็วสูงเลยนะครับและด้วยท่าอัศนีคำลน8ทิศจากภาพนะครับเราจะเห็นว่าไคโดได้ใช้กระบองหนามของเขานะครับฟาดใส่ลูฟี่ด้วยท่าที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับลูฟี่นะครับที่โดนท่านี้เข้าไปทำให้ร่างของเขาร่วงลงพื้นทันทีเลยนะครับพร้อมกับตาเหลือกออกมาด้วยนะครับและเริ่มพ่นควันออกมาจากปากแต่ลูฟี่นะครับเขาก็รีบเอามือปิดปากทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้เกียร์สี่คลายนั่นเองนะครับอุ๊บอย่าเพิ่งรั่วสิพลังชั้นไคโดนะครับที่เห็นอย่างนี้โวโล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 และในตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องได้มีการบรรยายโหมดของไคโดในตอนนี้ด้วยนะครับร่างเมาสังหารโหดหลังจากนั้นนะครับลูฟี่เขาก็ยังสามารถลุกขึ้นมาได้นะครับและเตรียมโจมตีใส่อีกครั้งเช่นเดียวกันกับไคโดเลยนะครับอีกหมัดเดียวถ้ายังไม่ได้ผลฉันก็หมดสิทธิชนะแล้วหมัดยางยืดไคโดนะครับที่เห็นอย่างนี้เข้ามาเลยเซ่ไอ้หนูอัศนีคำล้นโอเวอร์หาทันใดนั้นนะครับเราเห็นว่าพี่หมวก CP0 นะครับก็วิ่งเข้ามาในสนามต่อสู้โดยพี่หมวกนะครับได้กระโดดเข้ามาจับไหล่ของแขนข้างที่ลูฟี่นะครับจะใช้ต่อยไคโดกายาเล็กเมื่อไคโดเขาเห็นอย่างนี้นะครับ CP0 ดูจากใบหน้าของไคโดแล้วนะครับเขารู้สึกประหลาดใจและรู้สึกโกรธ CP0 ที่โผล่เข้ามาแทรกเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่เขาก็หยุดการโจมตีในครั้งนี้ไม่ทันนะครับไคโดเขานึกถึงตอนที่โจมตีใส่โอเด้งเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับเป็นมุมมองจากฝั่งของไคโดโดยลูฟี่นะครับเป็นภาพทับซ้อนกับโอเด้งนะครับโมโมโนสเกะตัวปลอมที่ถูกจับเป็นตัวประกันท่านพ่อส่วนทางด้านของโอเด้งนะครับที่เห็นอย่างนี้โมโม ในหน้าสุดท้ายนะครับเราจะเห็นว่าไคโดโจมตีโดนลูฟี่ด้วยกระบองหนามที่ประจุฮาคิราชันด้วยท่าอัศนีคำลน8ทิศโจมตีโดนร่างของลูฟี่แบบเต็มๆเลยนะครับขณะที่ลูฟี่นะครับก็ป้องกันตัวไม่ทันเนื่องจากถูกพี่หมวก CP0 นะครับหันเหความสนใจ ทางด้านของพี่หมวกนะครับเขาได้กระโดดหลบจากการโจมตีของไคโดได้ทันเวลาพอดีนะครับทำให้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บจากแรงปะทะแม้แต่นิดเดียวนะครับดูจากใบหน้าของไคโดแล้วนะครับเขารู้สึกช็อกมากส่วนทางด้านของลูฟี่นะครับเขาได้รับบาดเจ็บหนักและมีเลือดไหลออกมาไม่น้อยเลยทีเดียวจากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้มีการบรรยายเรื่องทิ้งท้ายเช่นเคยเลยนะครับหลากหลายอารมณ์ผสมปนเป และมังงะวันพีชตอนที่ 1042 นะครับก็ได้ตัดจบลงไปในฉากนี้เลยนะครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับมังงะวันพีชตอนที่ 1042 แม่จบตอนลงไปแบบหลากหลายอารมณ์จริงๆนะครับเป็นเช่นนี้แล้วนะครับลูฟี่จะมีวิธีไหนในการต่อสู้กับไคโดต่อไปเพราะว่าในตอนนี้ร่างกายของเขานะครับเรียกได้ว่าเสียหายหนักมากไม่แพ้ตอนที่สู้กับคาตาคุริเสร็จสิ้นมาหมาดๆเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในสุดสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าในสุดสัปดาห์หน้ามังงะวันพีชตอนที่ 1043 ไม่ได้งดนะครับ ครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับเป็นอย่างมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงณจุดๆนี้นะครับแล้วถ้าหากผมเกิดมีพูดหลุดหรือว่าพูดพลาดประการใดไปในคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยทุกๆท่านเอาไว้มาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วผมก็ต้องขอรบกวนนะครับทุกๆท่านอีกเช่นเคยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับสิ่งนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านมาเจอกันกับผมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับในช่วงสุดสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ